สวัสดีครับพบกับช่องเว็บ110i พาเที่ยวครับวันนี้เวฟ 110i พาไปชมเมืองโคราชนะครับ แบบ 360 องศาเลยนะครับ แบบ 360 องศานะครับ บริเวณรอบเมืองโคราชนะครับนะครับโอ้ยสวยงามครับบรรยากาศดีนะครับ นะครับ บอกเลยว่าเมืองโคราชสวยงามจริงๆนะครับนะครับ เวฟ 110i กับบ่เคยมาเที่ยวครับมาเห็นครั้งแรกนะครับเนี่ยครับก็เป็นภาพถ่ายจากหอคอยนะครับหอคอย ห้างแห่งหนึ่งนะครับ กับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในเมืองนครราชสีมานะครับ นะครับ เวลาสิไปกับบอกเลยครับว่าบรรยากาศครับชมรอบเมืองเลยครับ เห็นรอบเมืองเห็นรอบ บริเวณครับเห็นไปเบิดเลยนะครับ นะครับ ชมไปนำกันเลยนะครับ ชมไปเลยครับ นี่นะครับ ครับ บ่รู้ว่าหม่องใดเป็นหม่องใดแน่เด้อครับ เวฟ 110i ก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าเป็นความงามก็เก็บภาพมาให้ FC ได้เบิ่งนะครับ ได้เบิ่งได้ดูกันนะครับ นะครับ งามอีหลีนะครับ บอกเลยครับ นะครับ สามารถมองได้กว้างไกลนะครับ ได้สุดเลยนะครับ สุดทุกทางครับ อยู่เทิงนี้เพิ่นสิมีกล้องให้ส่องพร้อมนะครับ กล้องให้ส่องให้เบิ่งนะครับ รอบทิศทางนะครับ สามารถส่องกล้องได้นะครับ นะครับ สวยงามมากเลยนะครับ นะครับ บรรยากาศดีพร้อมนะครับ บรรยากาศ โอ้ บอกเลยครับ มื้อนี้ว่ามันสิเป็นครึ้มๆ ฝนนะครับ ครึ้มๆ ฝนนะครับ วันนี้เลยทำให้อากาศท้องฟ้าแจ่มใส สีฟ้าสีครามนะครับ นะครับ เกิดมาว่าก็เคยเห็นด้วยกันเด้อครับนะครับ ชมนำกันเลยครับ ช่องเวฟ 110 ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเวฟ 110i เด้อครับ ขอจบคลิปเด้อครับ ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ